ครับก็บพอดีไปเผอกดหยุดแล้วก็สต็อปวิดีโอเลยก็ต้องเริ่มใหม่เสียเวลาอีกอ่าเป็นสปาเกตตีไก่ครับบนเครื่องการแอร์เที่ยววินเชียงใหม่ไปคอนแก่นเนี่ยจะมีให้เลือกอยู่สองอ่ะเมนูคือกระเพราปลากับสปาเกตตีไก่ส่วนน้ำเปล่าก็เสิร์ฟฟรีครับเหมือนเดิมกระเพราปลาแล้วก็สปาเกตตีก็รวมอยู่ในค่าตั๋วเครื่องบินแล้ว ตัวบินไปกัเชยมยแใหนก่กปราคา1ันเการบาทครับนั่งเครื่องเล็กนะฮะเครื่อง6 6ที่นั่ง66หที่นั่งเป็นเครื่องไบพัดเดี๋ยวผมขอพักไว้แป๊บหนึ่งขอชิมก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้คะแนนความอร่อยของอาหารแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าอาหาร1ปีนะครับคืออาหารกล่องเนี่ยมันมีอายุ1ปีผลิต1ปี รสชาติมันก็น้อยลงโดยเรืเ่อยๆตามจํานวนวันเวลาที่เหลือน้อยลงเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยวมาต่อนครับเวลาสิบสี่นาฬิกาห้ห้านาทีครับสภาพอากาศระหว่างเส้นทางบินจับใจนะครับและที่าาท่า,อ,นนา,าอากาศยานกรุงเทพได้รับรายงานว่าพนักานจับใจเช่ดกันนะครับอุณดโฟสามสิบสองมุขเสียช ให้ท่านผู้โดยสารก็ตักามบัรยากายและได้รับความสะดวกสบายกับบริการจกากพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของเรานะครับขอบคุณที่ใช้บริการสายการบินการแอร์ครับสวัสดีครับครับผมก็มาว่ากันถึงเรื่องรสชาติอาหารสปาเกตตี้ไก่บนเครื่องการแอร์ ATR 72็ดอั afternoon l a d i e n gentlemen t i s i your c p a s k ก็รสชาติเต็มติดผมให้เจ็ดเป็นติดให้เจ็ดนะครับแล้วก็ความนิ่มความร้อนของอาหารอาหารเนี่ยร้อนเต็มติดผมให้เก้าร้อนร้อนจริงให้เก้าแล้วก็ความรสชาติของตัวอาหารที่ว่าผ่านการแช่แข็งมาแล้วตนเนื้อสปาเกตตี้ก็โปกตีครับไม่มีเละหรือว่าแข็งกระด้างอะไรเกินไป กอกินได้ครับกินได้ในในเมนูนี้นะฮะแต่ว่ารสชาตินี่ก็จืดครับรสชาติฝรั่งกินนะฮะผมเลยต้องใช้พริกไทยกับเกลือเหยาะเพิ่มเข้าไปหน่อยพริกไทยพริกไทยนี่ใส่หมดนะฮะแต่ว่าเกลือนี่ใส่ไปนิดหนึ่งก็ต่อไปก็เป็นขนมเค้กเครื่องขนมเค้กก็คิดว่าจะ เค้กผิวส้มคงจะธรรมดารสชาติอาจจะยังไม่เท่าไหร่งั้นเดี๋ยวพักก่อนแล้วเดี๋ยวขอชิมเค้กผิวส้มครับมาว่ากันต่อหลังจากพักกล้องแล้วก็กินไปเรียบร้อยรสชาติเต็มสิบผมให้อ่าห้าครับครึ่งหนึ่งเกือบไม่ผ่านเพราะเป็นรสชาติที่เนื้อเคก้ก กระด้างไปแล้วก็เหมือนเค้กทั่วไปของร้านทั่วไปขอบคุณครับส่วนอื่นๆก็คือเต็มติดผมไม่ห้าครับเค้กเค้กไม่ผ่านครับขอคอมเมนต์นิดหนึ่งว่าสู้เค้กผิวส้มของบางกอกแอเวย์ไม่ได้เลยลลครับห่างกันลิบลับนะครับเค้กเค้กนี่ก็ถือว่ายังยังยังแย่กว่าสปาเกตตีไก่ด้วย ส่วนเรื่องการบริการยิ้มแย้มแจ่มใสของพนักงานเต็มติดก็ให้เก้าครับเพราะมีพนักงานสามคนบางคนบางคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยยิ้มอาจจะเป็นเพราะเหนื่อยเนีบินหลายไฟหรือเปล่าไม่แน่ใจสองคนก็ย,ยิ้มแย้มตลอดยิ้มแย้มแจ่มใสบริการดีก็เลยไม่เต็มติด 10, ทับสิบแต่เป็นเก้าทับติปก็ถือว่าโอเคนะครับในการบินการแอร์ ลองลองนั่งกันดูนะครับถ้าเกิดท่านมีโอกาสขอนแก่นเชียงใหม่เชียงใหม่ขอนแก่นหรือว่าไปป,ป่าแม่ฮ่องสอนไปปายไปเชียงรายอะไรการแอร์เขาบินโตนภาคเหนือแล้วก็กําลังเปิดโคราชนะครนะคราชสีมาฮะแล้วก็จังหวัดภายสารเพิ่มขึ้นไปอีกโอเคอย่างแค่นี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ